เจ็ดมือ
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ่อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวนั้น เอาพ่อกันอยู่ทงไห้ทงนาพี่น้องไอ้มื้อนี้ เอ้า สบายดีพี่น้องนี่
ไว้พี่น้อง สายน้ำโดด
เอา
รับหน้าสายป่าพี่เอ้ยมือเนี่ยสองมือแล้วแหละ
พ่อดังพ่อดังๆไหมเพิ่น
สายป่าสองมือแล้ว
มาดำหน้าซอยไม่เท่าเพิ่นสองมือเลยพี่น้อง เอื้อยของไม่เท่าเลยพี่น้องมาซอยเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ดูดดำพี่น้อง
เออสายน้ำมันคือ
น้ำ เพิ่นดูดดำพี่น้องบ่มีน้ำดอกเนาะ ก็มาซอยเพิ่นพี่น้อง มาซอยหน้าพี่พี่น้องเมียมื้อนี้ หน้าป้าเพิ่นพี่น้องหน้าห้องห้องเพิ่นเป็นไม่เท่าเนาะ น้องบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน บรรยากาศดีขนาดพี่น้องแต่ว่าน้ำอยู่ให้อยู่นะก็บ่มีแล้วบ่ว่าอยู่ไส นี่พี่น้อง ได้ไปละครึ่งให้พี่น้องน้ำยังบ่ทั่วเนาะดูดน้ำใส่พร้อม ขาดไปพร้อม อยู่ห่มต้นกระทันพี่น้องอากาศดี
แปลกแปลก โอ้ โอ้ย
อากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย หน้าเขาเจ้าจากหน้าไปเนาะบ่ฮู้บ่นั้นก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง
โอ้
<laughs> ว่าบ่แม่นนั่นเนาะบ่แม่นถิ่นตัวเอง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ถือว่าเหงาเลยนะพี่น้องอ่ะ
ผู้คนตกนะพี่น้องเอ้ยหนาวอยู่ตอนนี้ หนาวอยู่
อย่าเฮ็ดห้างหลาย
หืม
เฮ็ดห้างหลาย
ห่วย พี่ห่างกับซิง พี่ห่างกับซิง
ดูดน้ำใส่พร้อมพี่น้องหาก็ได้ครึ่งหนึงเนาะ นี่ก็ ตะเวนสองหน่วยป่ะนี่ กบเขียดตามใจนะถือว่าเหงาเลยพี่น้อง ตายน้ำก็มีเนาะ น้ำหน่อย แดดก็แดดแท้ๆ ไขมันสะออนนี่คือสิออกหลายพี่น้องมื้อนี้
อืม จ่อยนะ
คือสิเป็นเปียงเป็นเปียงออกเนาะ
เมื่อแรงจ่อย ลงแล้วลงแล้วสามสิบ <laughs>
<laughs>
ปากใครมัน
ผู้ใดอยากลดหุ่นนี่มาดำนาแข่งแดดเด้อพี่น้อง
ว่า
ไขมันออกหลาย หยาดประภาพลด
เป็นผักอัน ตอนนั้นนะ
ต้องไปลดบนอื่นก็ได้พี่น้อง มาดำนาจัก ห้าชั่วโมงนี่ถือว่าลงหลายโลเติบพี่น้อง <laughs> แดดแห้งขนาด
หาน้องอ้วนไทยน้ำหน้าแน่
ฮะ
อ้วนน้ำหน้าอยู่พวก ข้างลงเหรอ คนดังเขียนเขียนนะ
<laughs>
ปุกปุก จอยมันก็ได้
ยังเราหิวยังมา
ไป
ทำน้อยหิวยังมาข้อบ่
ของกินไม่ใช่ เรื่องพี่น้องเอ้ย
อยากตอบแสงแดดตั้งนะพี่น้อง
เก็บเรื่องเหือ
จักพื้นเสือเจ้าจักโตใช่เนาะ
สอง
อือหือ
งานแล้ว
ขาววันนี้เลยสะ <laughs> นี่ใส่เสื้อกันสั่นดำนะพี่น้อง <laughs> ดำก็ยามันเนาะใส่เสื้อกันสั่นเลยพี่น้อง
แต่วันนั้นอุ้มบักก้าบัน
อุ้มบ่เป็น
ไม่เป็นมาแต่น้อยนะ
เพิ่นดำนาทั้งนี้สิ อุ้มมันกล้าพี่น้องอุ้มเบิดบ้านเลยเนาะ แม่นบ่อุ้มเบิดบ้านบ่ <laughs>
แต่ในบ้านเจ้าแล้วแก
เพิ่นอุ้มเบิดบ้านพี่น้องเขาเนาะ บ่นั้นอุ้มบ่เป็นดอกพี่น้องมีแต่แก้เอาเนาะแก้มัดก้าบ่เคยจักเทื่ออุ้มเอา ไปสิลองเบิ่งก็บ่ได้พี่น้อง
ตาเพื่อ เพื่อเขาตา
มาเบิ่งใกล้ๆกันพี่น้อง สอนเพิ่นดำนาไว้เนาะ <laughs> ดำไว้ไว้ไม่ยองเลยก็ได้
ผมเคยดำอยู่แล้ว
บ่ ฮ้อนขนาด เมื่อวานนี้บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่ได้เอาโทรศัพท์มาพี่น้องเมื่อวานนี้ สากแบตไว้อยู่เฮือนเนาะ มื้อนี้เอามานะพี่น้องมาถ่ายคลิปเนาะ
ว่าไม่เขากล้องมันเนี่ยมัน อยากไปหาเลย
มาพี่มาพี่
กูอยากเขาแล้วก็
อ๋อเขาดำเลยแล้วน้ำน้อย
เอา สบายดีเนี่ย
เอาเลยจ้ะ
นี่บ่
หนาวป้าสมองมันงอแล้วลงมาผูก
สบายดีเนี่ยวะ อะไรไหม
ป้าสมองมันงอแล้วลงผูก
สบายดีเนี่ย
ดำในนั้นนะ
อ๋อเคยเข่าอยู่ได้ตอนนั้น
ทำในใจ
โอ้ไม่ได้เจ๊กู
แจนั่นก็ได้
เอาดำมันหนานะมันอ่อนนี่เลยนะ
กูทำต่อกูน่ะ
เด้ไปดำแจนั่นก็ได้น่ะ
กันกันหนานะหนาหนา
อืม มึงให้สาวมาหน่อยสิ
ฮะ
มึงให้สาวมาหน่อย
มันก็น่าน้อยแล้วแบบนี้
หมดเลย
ดำหลายคนเด้อได้พี่น้อย เดือนตุลาแล้ว เดือนตุลาฝนสิตกแล้ว เดือนตุลาเดือนวันที่พอดีเดือนที่เดือนสิบเอ็ดเนาะ พอดีเข้าพอเกี่ยว
เอาดำพูดห่างย่าดำ
อ้าว
สองวัน
แม่มึงเกือบไพ่เท่าเขาสิงบัด
ว้า
คือบ่ไปดำอยู่แจนั่นจังบ่นั่นจังบ่กรีดเดียว
จ่าจะเป็นจะเอา
น้อยมึงดำมันเทิงลงมา
ฮะ
ดำมันเทิงลงมา
ไหน
มองมึงน่ะ น่าจะแข็งหลังนี่
หน้าดินทรายหน้าแข็งพี่น้อง
ว้าว
ทำเยอะแน่อ่อน
กูจะยับไปอีกมึงนั่น
เที่ยวน้ำมาใหญ่ๆเลย
จะไปอีกแต่กูจะเอาน้ำ
เอาเอากกนะ
เอ้าสบายดีนะ
บายดีกว่าลูก
บ่คอยโพด
เอาเอาเอาลูก หมดเลย แล้วเอาแกงหน่อไม้มา
อืม ยังโมงเลย
ฮะ
ยังโมงแล้ว
เฮ็ด
มาปะ
หากดำนากันในเรื่อง
อย่าไปอีก
โยลงมาสายเดียวเลยแต่แต่เรายังดูดบ่แล้วได้ตอนนั้นตอนลงมา
ลงมากอะประมาณ ประมาณเก้าโมงสิบโมงเดี๋ยวลงมา
อืม
มาปะ
นี่พี่น้อง โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจส่องมาในคลิปต่อไปนะพี่น้อง สบายดีพี่น้องพอกันคลิปหน้า